สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับ วันนี้เราจะมีการจัดอันดับ Kamen Rider OOO นะครับผม ดับนะครับ เราจะมาดูรายละเอียดของ Rider OOO กันจะมีร่างต่างครับ แต่ว่ามาได้แค่แบบ เราจะมี rank S ครับ rank A rank B ครับ rank C และ rank D ครับ ส่วนอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม เริ่มต้นจาก Kamen Rider OOO ร่างทาราบะคอมโบซึ่งร่างนี้เนี่ยจะใช้ต่อสู้ครับ มีพลังต่างๆ3สีเหมือนกับไอบูดาเปสต์นะครับ ซึ่ง โอสเนี่ยจะมีพลังการต่อสู้ครับ แต่ว่าต่อสู้กันไปกันมาก็ร่างนี้เอาไป rank B กันก่อนนะครับผม Kamen Rider OOO ในร่าง ทากิริบะคอมโบครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นร่างที่ ต่อสู้ครับ แต่ว่าน่าจะเอาไป rank C นะครับผม Kamen Rider OOO ร่าง ทากะโทระ ตะนะครับผม ร่างนี้ก็จะใช้แค่เอาไปแค่ร่าง A ครับ ร่างนี้เอาไป rank C ไปก่อนครับผม ถ้าเป็น Kamen Rider OOO คาตาคิริบะคอมโบ ร่างนี้จะโผล่มาครับ แต่ว่าพอกับยัมมี่ครับ แต่ว่า มีพลังไอแสงยัมมี่ครับ สุดยอดครับ ก็น่าจะเอาไป rank C กันก่อนนะครับ Kamen Rider OOO ร่าง ลาโทราบะคอมโบ ร่างนี้จะมีแสงนะครับ แต่ว่าร่างนี้มาต่อสู้ครับ ก็ rank C ไปก่อนนะครับ Kamen Rider OOO ร่าง ลาโท กิริบะนะครับผม ซึ่งร่างนี้มันก็ใช้การต่อสู้ครับ เอาไป rank A ครับผม Kamen Rider OOO ลาโทราต้าคอมโบครับ ซึ่งเป็นร่างที่ เรียกว่าเป็นร่างต่อสู้ครับ มีพลังเหนือแสงครับ พลังปล่อยออกมา แต่ว่าร่างนี้ก็น่าจะเอาไป rank D กันก่อนนะครับผม Kamen Rider OOO ในร่างของ ทากะ กิริ ต้าครับผม เป็นร่างต่อสู้ จะใช้ต่อสู้กับพวกยัมมี่ครับ ก็ rank D ครับผม Kamen Rider OOO ซาควาโซ คอมโบครับ ซึ่งร่างนี้บอกไว้ก่อนนะครับเป็นร่างที่ มีพละกำลังครับผม แต่ว่ามันต่อสู้พลังออกมาก็ very good กันไปครับผม ก็เอาไป rank B นะครับผม Kamen Rider OOO ร่าง คาตาโทระบะคอมโบครับ ซึ่งเป็นร่างครับต่อสู้แต่ใช้กรงเล็บเป็นหลักครับ เอาไป rank D ก่อนครับ Kamen Rider คือ Kamen Rider OOO ร่าง ทากะซอบะนะครับผม ซึ่งเป็นร่างที่จะใช้ต่อสู้นะครับ มีพละกำลังนะครับ ก็เอาไปแค่ rank D กันก่อนนะครับ ครับแล้วก็อันนี้มีข้างล่างไม่มีครับก็แล้วกันไปครับ คาเมนไรเดอร์โอสร่าง ทากะ อูต้าครับผมเป็นร่างที่ใช้ความเร็วสูงแต่ว่าพอเดาครับก็ไป rank D กับ rank C กันก่อนครับผมคาเมนไรเดอร์โอสในร่างนี้ก็คือ ลา กิริต้าครับ นี่ครับ ครับ คาเมนไรเดอร์โอสทาจาดอคอมโบร่างนี้ผมชอบมากครับซึ่งเป็นร่างที่ใช้พลังนกนะครับแต่ว่าต่อสู้ด้วยใช้อุปกรณ์ทาจาสปินเนอร์ครับเอาไป S นะครับผมซึ่งขอย้ำว่า S แน่นอนครับ คาเมนไรเดอร์โอสในร่างของทากะ อู บะนะครับซึ่งเป็นร่างที่ใช้ตัวนี้แม่นยำนะครับเอาไป A ครับผม คาเมนไรเดอร์โอสร่าง ทากะจา บะนะครับเป็นร่างที่ใช้ต่อสู้ครับก็เอาไป rank A กันก่อนนะครับ คาเมนไรเดอร์โอสร่างทากะ โทระดอนะครับซึ่งร่างนี้จะใช้พลังโจมตีนะครับก็เอาไป B ครับผม คาเมนไรเดอร์โอสร่างทากะซอ ตะนะครับเป็นร่างแบบพลังพายุหมุนครับ rank B ส่วนอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้เอาไป D ก่อนนะครับผม คาเมนไรเดอร์โอสชาอุตะคอมโบเป็นร่างที่ใช้พลังน้ำสามารถอยู่ในน้ำได้ครับแต่เวลาต่อสู้เนี่ยก็จะมีพลังความเคลื่อนไหวครับเอาไป B กันก่อนครับ คาเมนไรเดอร์โอสร่าง ทากะ อุตะคอมโบเป็นร่างที่มาต่อสู้นะครับแต่เป็นร่างเดิมที่ใช้นะครับเอาไป B กันก่อนนะครับคาเมนไรเดอร์โอสร่าง ทามาชิคอมโบครับซึ่งถือว่าเป็นร่างที่ต่อสู้แต่ว่าต่อสู้พลังไรเดอร์รุ่นพี่ได้ครับเอาไป rank A ครับผมคาเมนไรเดอร์โอสร่างอุรากาวานิคอมโบครับเป็นร่างที่ ผมว่าในภาค The Movie นะครับ The Movie นะครับซึ่งก็คือจะโผล่มาต่อสู้ครับน่าจะเอาไปแค่ C กันก่อนนะครับผมคาเมนไรเดอร์โอสร่าง ชาอู บะนะครับผมเป็นร่างที่แบบว่า จะใช้กระโดดได้ครับก็น่าจะเป็น B ครับผมคาเมนไรเดอร์โอสร่าง ทาโท ตะนะครับแต่ว่าร่างนี้จะใช้แบบพายุหมุนเหมือนเดิมเอาไป C นะครับผมคาเมนไรเดอร์โอสร่าง ไอ อะไรนะพูโทซิล่าคอมโบครับร่างนี้จะโหดหน่อยครับแต่ว่า ร่างต่อพละกำลังมากเกินไปน่าจะเอาไปประมาณแค่ A กันก่อนครับผม kamenrider OOO ในร่างของ ซาอูปะนะครับผมเป็นร่างที่มีการต่อสู้3พลังนะครับก็เรียกว่าน่าจะเอาไปB นะครับผม kamenrider OOO ร่าง ซาจา ซอนะครับซึ่งก็เป็นร่างที่เรียกว่าหลายคนชื่นชอบนะครับแต่ว่าอาจจะใช้ต่อสู้กับยัมมี่บางตัวครับก็ดีเอาไป rank D ครับ kamenrider OOO ร่าง ชาจา อะไรนะต้าชาจาจ้านะครับผมซึ่งก็เป็นร่างที่ใช้ความเร็วแต่ว่า ร่างนี้ชอบมากครับก็เอาไป rank A นะครับผม kamenrider OOO ร่าง ทา อะไรนะทาจาอันนี้ไม่รู้นะครับทาโท ซอครับ ก็ร่างต่อสู้แต่ว่าเอาไป rank D กันก่อนนะครับ แล้วก็ kamenrider OOO ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับก็ร่างนี้ยังไม่เคยนะครับ kamenrider OOO ร่างนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผม kamenrider OOO ร่าง ชา กอ ต้าครับ ร่างนี้ใช้พลังความเร็วกับใช้พลังหมัดพร้อมกันแต่การต่อสู้ต้องดัน เอาไป S นะครับ kamenrider OOO ร่าง ไอชา โทต้าครับผม ร่างนี้มาต่อสู้เพิ่มความเร็วพลังน้ำนะครับ เอาไป B นะครับผม kamenrider OOO ร่าง รา อูบะนะครับผม ก็เป็น A นะครับผม kamenrider OOO ร่างซากอต้านะครับผมนะ ก็ นะครับเป็น นะครับ kamenrider OOO ร่าง ทา อู ซอนะครับเป็นร่างที่มีการต่อสู้ใช้พลังครับ เอาไป A กันก่อนครับผม kamenrider OOO ร่าง รา กอ บะรากอ ตะนะครับเป็นร่างที่จะต่อสู้ครับ ก็ rank C เยอะนะ rank C kamenrider OOO ร่าง ชากอตะนะครับซึ่งเป็นร่างที่เป็นร่างลิงนะครับ เอาไป rank B ครับผม kamenrider OOO ร่าง คาตา โทระต้านะครับ ซึ่งร่างนี้จะไม่เคยเห็นแรงดีกันไปก่อนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นร่างทาโทบะแต่ว่าเป็นตาสีม่วง อันนี้จะโหดสุดนะครับ ก็เอาไป rank S นะครับผม คาเมนไรเดอร์โอสร่าง กาตาโทระดอนะครับผม ร่างนี้เป็นร่างที่โดนใจพี่น้องสุดๆนะครับ ก็เอาไป rank A นะครับผม ซึ่ง คาเมนไรเดอร์โอสร่าง กาตา ซอ ต้าครับผม อันร่างที่ จะโผล่มาครับ อันนี้ดูแบบน่าจะ rank B นะครับ คาเมนไรเดอร์โอสซูเปอร์ทาโทบะคอมโบนะครับ ซึ่งเป็นร่างที่อัปเกรดนะครับ แต่ว่า ต่อสู้มีพลังความเร็วนะครับผม เร็วเหนือแสงนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเป็น ตัวที่หลายคนชื่นชอบครับ ร่างนี้เอาไป แค่ A ไปก่อนนะครับ โอ้ เสียดายจริงๆครับ คาเมนไรเดอร์ตัวนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เอาไป rank D นะครับ ซึ่งไม่เคยนะครับ คาเมนไรเดอร์เบิร์ดซึ่งตัวนี้จะโผล่มาครับ แต่ว่าของพลังไรเดอร์ แต่ว่าดูต่อสู้ก็น่าจะเอาไป rank A rank A จะเยอะนะ คาเมนไรเดอร์ร่างรวมก็น่าจะเอาไป rank C กันกับ rank B ครับผม คาเมนไรเดอร์เบิร์ดโปรโตไทป์ร่างนี้ชอบนะ แต่ว่าดีไซน์ ซึ่งน่าจะ rank เดียวกันไปเลย ส่วนอันนี้เป็นโพไซดอนนะครับผม ซึ่งเป็นร่างที่โผล่มาใน The Movie แต่ว่ามันต่อสู้กับ ในภาคโพเซกับโอสนะครับ แต่ว่าน่าจะเอาไปแค่ โพไซดอนตัวนี้ตัวร้ายครับ ก็เอาไป rank C กันก่อนนะครับผม นี่อควานะครับ ซึ่งบอกแล้วว่าไรเดอร์ตัวนี้โคตรเท่นะครับ แต่ก็ชอบไรเดอร์ที่มันเท่กว่านะครับ เอาไป S นะครับผม อันนี้เป็นร่างทัชดอคอมโบเอเทอริตี้นะครับ ซึ่งเป็นร่างที่ โอ้หลายคนชื่นชอบนะครับ เอาไป S นะครับผม ร่างนี้เปิร์อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรครับ เอาไปแค่ rank B นะครับผม แล้วก็ คาเมนไรเดอร์ราชาโอ๊ตนี่มันตัวร้ายครับ แต่ว่ามันอากาศแตกครับ ก็ rank C ตัวนี้โหดสุดในบอสนะครับผม A แล้วก็ตัวนี้ B จบลง สรุปความคิดเห็นส่วนตัวครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ เกี่ยวกับ ร่าง นะครับ ก็คือ ครับร่างของโอสนะครับผมก็เรียกว่ากันไป ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม